Yo what's up it's me your N0t1ce นะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่พี่ N0t1ce อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับ พี่ก็จะมาสอนวิธีการเลือกการ์ดตั้งแต่การเริ่มต้นไปจนถึงการ์ดระหว่างเกมใน Raid Dungeon ของตัว Solo Leveling นั่นเองนะครับ ก็ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่าจะต้องเลือกการ์ดยังไงให้เหมาะสม แล้วก็ พอเลือกมั่วมากเกินจนเกินไปเนี่ย คือมันก็จะทำให้ด่านเนี่ยมันผ่านได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวพี่วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำให้นะกันนะครับว่าทำยังไงเลือกอะไรที่ควรจะเลือกเลย อันไหนควรจะเลี่ยงได้เลี่ยง อันไหนดูตามความเหมาะสม เอ้ย debuff เรายังน้อยอยู่ก็ยังสามารถเลือกได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมีทั้ง buff แล้วก็ทั้ง debuff แล้วก็การเริ่มต้นอย่างที่พี่บอกไปนะครับ แล้วก็พี่ไม่ได้คัดเป็นเลเวลมาเนาะ แต่จะพูดโดยรวมว่าการนั้นเนี่ยจะเหมาะสมกับการหยิบไหมนั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับ อย่างแรกเลยเราไปที่การเริ่มต้นกันก่อนแล้วกัน โอเค ก็เริ่มที่ King's Burden นะครับ ตัว King's Burden เนี่ยก็คือเปลี่ยน unit ทุกตัวของเราเนี่ยเป็น Monarch แล้วก็ลดจำนวนเงินที่ได้ลงด้วย ตัวนี้เนี่ยพี่คิดว่าพี่ให้เป็น กากบรมได้เลย ถามว่าทำไมถึงพี่ถึงให้เป็นกากบรม เพราะว่าตัวของ King's Burden เนี่ยนอกจากมันจะเปลี่ยน unit เป็น Monarch แล้วเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย ต้องอย่าลืมว่า unit ที่ไหลมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มาหลากหลายทางไม่ใช่ทางเดียวเหมือนกับตอนรอบดาดาดันนะครับ ฉะนั้นการที่มันเหลือ unit เพียงแค่ตัวเดียวเนี่ย อันนี้พี่คิดว่าค่อนข้างไม่เพียงพอ คืออย่างน้อยถ้าในทีมมี Ethereal สักตัว สอง ตัว หรือว่าเป็น buff อื่นตัว สอง ตัว มี Monarch สักตัว เป็นตัว main damage อ่ะโอเค แล้วก็เวลาอัพไปสักพักหนึ่งก็เป็นตัว damage โดดขึ้นมา แล้วตัวอื่นก็คือช่วยกันกันเลนตัวที่มันหลุดแบบมาลึกอะไรเงี้ย น่าจะ work กว่านะครับ ฉะนั้นพี่เลยให้ King Burden แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถึงขั้นไม่ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ ส่วน Lifeline อันนี้พี่ไม่เคยเล่นด้วยตัวเอง แต่พี่คิดว่าพี่ให้กากบรมเหมือนกันนะครับ ก็คืออันเนี้ยผ่านไป ห้า wave จะได้จำนวนเลือดฐานเพิ่มขึ้น หนึ่ง หนึ่ง tick หนึ่ง ขีดนั่นเองนะครับ พี่ว่าอันนี้ไม่ work กากบรมเหมือนกัน No trade no problem ตัวนี้ไม่มี trade แต่วางตัวได้เพิ่มขึ้น สอง เท่า อันนี้มันอาจจะฟังดูแย่นะ แต่ว่าพี่ให้เป็นกลางๆแล้วกัน ยังพอเล่นได้ แต่มันเล่นยากนิดนึง แต่ยังพอเล่นได้ แต่พี่ยังไม่เคยเล่นนะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเรามีหลายตัวเนี่ย แล้ววางรวมๆกันเนี่ย มันยังช่วยกันบ้านให้มันแบบว่าแน่นมากยิ่งขึ้นได้ อะไรประมาณนั้น พี่คิดว่าอันเนี้ยยังพออยู่ในขั้นกลางๆ มันคือตรงข้ามกับตัวของ Monarch นั่นเองนะครับ ส่วน Money Search พี่ให้เยอะกว่า No Trade No Problem ตัวนี้ Money Search ก็คือได้เงินเพิ่มขึ้นนั่นเอง ตัวของการได้เงินเพิ่มขึ้นเนี่ย มันทำให้การอัพตัวตังแล้วก็การอัพตัวละครเราอะมันตันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งพี่ให้เป็น B แล้วกันตัวนี้ เอ่อส่วนการ์ดสุดท้ายเลย Exterminator เมื่อรูอุโมงค์มดเปิด หนึ่ง รูเนี่ย จะทำการบวก damage unit ทุกตัวที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า รู เราไม่นับรูหลักนะ เรานับรูที่มันจะผุดขึ้นมาตามด่าน มันจะมีเพิ่มขึ้นมา ห้า รู ซึ่งจะเท่ากับ damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยพี่ให้เป็น tier S เลย ควรจะเลือกนะ ควรจะเลือก ต่อให้เล่นคนเดียว ถ้าเราไม่ได้ว่าแบบทะลึ่งบ้องเอา Monarch ไปทุกตัวอะไรเงี้ย Exterminator จะดีมากๆนะครับ Exterminator มาทุกทาง เน้นเล่นกับ Ethereal เนี่ย โอ้โห damage จะพุ่งมาก damage จะเยอะมากๆนะครับ ฉะนั้นตัวของ Monarch เนี่ย ถ้าใช้กับ Exterminator พี่ไม่ค่อยแนะนำคือหมายถึงว่าตัวเอาตัว Monarch มาแบบ สองสาม ตัวอะไรเงี้ย ไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าตัวแบบ Full แอล อี อีกิตหลาย ๆ ตัวที่มันเป็น Ethereal เป็นโซล่าอะไรเงี้ยเอออันเนี้ย Exterminator พี่ว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะครับเคต่อไปเราจะเป็นในส่วนของการ์ดที่เราจะเลือกระหว่างเกมแล้วกัน เราจะไล่ไปตั้งแต่จากซ้ายไปขวาเลยแล้วกันนะครับ โดยด้านซ้ายนี้เป็น cooldown นะครับ cooldown เนี่ยพี่จะให้เป็น D พี่จะให้เป็น tier A เพราะว่าตัวของ cooldown เนี่ยเมื่อ cooldown มันน้อยเนี่ยมันจะทำให้การเคลียร์มอนที่หลุดเข้ามาใกล้ฐานเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยพี่ให้เป็น tier A ผิดแปลกจากตัว dungeon ดันดันมากเพราะว่าดันดันเนี่ยพี่แทบจะไม่ให้ cooldown เลยเพราะ cooldown มันไม่ค่อยมีประโยชน์คือมันเดินวนไปวนมา ถ้าตัวละครเราเป็น full แอล อี อยู่แล้วอะมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ตัวของ cooldown ตรงเนี้ยคือมอนมันมาหลายทางเคลียร์ทั้งนี้แล้วมันก็ต้องไป cooldown เสร็จเพื่อที่จะไปตีอีกฝั่งหนึ่งต่ออะไรประมาณเนี้ยฉะนั้นพี่คิดว่า cooldown เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากกว่านะครับผมต่อไปตัวของ damage พี่จะให้เยอะกว่า cooldown นะครับ damage พี่จะให้เป็น tier A ตัวของ damage ก็ง่ายๆอยู่แล้วครับ damage บวก damage ตีแรงยิ่งตีแรงยิ่งดีนะครับยิ่งโดยเฉพาะถ้าเจอ damage สองแล้วไม่ได้เจอการ์ด buff ดีๆที่มันบวกบวกเหรียญเยอะๆอะไรเงี้ย damage สองนี่สามารถเลือกเป็นยืนพื้นได้เลย ต่อไปก็ตัวของ dodge dodge พี่จะให้เป็น B ต้นๆแล้วกันนะครับ ตัวของ dodge คือมันเลือกได้แต่มันเลือกเยอะไม่ได้อ่าอาจจะงงนิดนึง คือเลือก หนึ่ง อันถึง สอง อันได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าเจอ dodge ห้าเนี่ย พี่แนะนำว่าให้เลือกแต่ว่า ไม่ควรเกิน สอง ใบ จริงๆ พี่ลอง สาม ใบมาแล้ว แล้วก็มอนค่อนข้างหลุดบ่อยมาก อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะ เลือกเกิน สอง ใบอ่ะสามใบอ่ะสิบสองเปอร์เซ็นต์อัตราหลบหลีกมันค่อนข้างเยอะไปหน่อย สัก แปดเปอร์เซ็นต์ในกำลังดี ฉะนั้น dodge เวลสี่เวลห้าเนี่ยหยิบได้ สอง ใบ ถ้าใบที่ สาม มานี่ก็เริ่มไม่ควรแล้ว เคสต่อไป Harvest ก็คืออ่าบวกอัตราเหรียญเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก สามสิบ บวกอีก สามสิบ ก็เป็น หกสิบ เลย auto ฉะนั้นอันนี้ tier A แน่นอนนะครับ ไม่ได้โดน debuff อะไรทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ได้ช่วยในการ buff damage buff ระยะด้วย แต่ว่า buff เหรียญอันนี้ดีมากๆนะครับผม ต่อไปตัวของ Press It ตัวนี้ Press It นี่คือลด cooldown skill กดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ พี่จะให้เป็น tier A ท้ายๆแล้วกัน ตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเอาโกโจ เอาซูคุนะ หรือเอาตัวละครที่มี skill กดไปเนี่ย มันจะค่อนข้างได้ใช้งานเยอะ แต่ว่าอย่างของพี่อ่ะ บางทีพี่เอาตัวละครที่มันไม่ได้มีท่าการกดไป หรือว่าอย่างมากสุดก็แค่โกจิต้า ฉะนั้นตัวนี้จะไม่ค่อยส่งผลมาก คนที่จะคุ้มอ่ะคือคนที่เอากิลกาเมสไปด้วยอะไรประมาณนี้กิลกาเมสก็จะกดรัวยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยนะครับหรือคนที่จะทำทรงทำทรง Vanguard ที่ยังเป็นทรงลุงอยู่ ก็คือเสกร่างเงาอัญเชิญมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว cooldown มันน้อย อันเนี้ยน่าหยิบนะครับน่าหยิบมันจะทำช่วยทำ quest ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมต่อไปเรื่องของระยะระยะพี่ให้เป็น B กลางๆ อ่าน้องๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ระยะรอบที่แล้วนี่ tier A บวกๆเลยนะ tier A เลยนะ ตอนดันดันคำตอบของพี่ก็คือด้วยแบบด้วยระยะมันอะคือต้องบอกว่าดันมดตอนนี้มันจะมีศัตรูชนิดใหม่ที่จริงๆมันมาตั้งแต่บีดแล้วแหละอ่าอัปเดตบีดแล้วแหละ มันก็คือศัตรูเขาเรียกว่า Resilient ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะชื่อว่า Resilient ซึ่งเอาง่ายๆศัตรูตัวเนี้ยก็คือศัตรูเป็นจำพวกที่ยิ่งโดน skill ยิ่งถ้าการโจมตีโดนศัตรูเยอะเท่าไหร่ damage ที่จะโดนตัวศัตรู Resilient น่ะจะลดลงน้อยมากขึ้นเท่านั้นอะไรเงี้ย หมายความว่าถ้าสังเกตดีๆอ่ะก็คือ บางตาเนี่ยน้องๆที่เล่นตัวของด่าน Ant Island เนี่ยในเกาะมดเนี่ยมันจะมีบาง wave ช่วง wave ยี่สิบเก้า wave สามสิบที่เราจะรู้สึกว่าทำไมมดขาวมันหลุดออกเข้ามาได้ ไม่มีมดแดงเลยนะ จะมีแต่มดขาวที่เฮ้ยทำไมมดขาวมันไหลเข้ามาลึกจัง หนึ่งในสาเหตุก็คือเราเอาตัว Full แอล อี ไปเยอะแล้วก็ไปบวกระยะเข้าไปอีก ซึ่งระยะมันติด มันติดอ่ามันติด damage หลายตัวจนเกินไป คือหมายถึงว่าตัวมดตัวอะไรในนั้นอ่ะมันเยอะทำให้ damage มันหารกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน damage มันน้อยมากๆ นี่คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่พี่อ่ะไม่ค่อยแนะนำให้เลือกระยะ อยากให้ไปเลือกพวก cooldown หรือไปเลือกพวก damage มากกว่า อย่างน้อยก็คือถ้ามันเข้ามาใกล้โซน แล้วตีเป็นวงที่ไม่ได้ใหญ่มาก มันก็ยังเคลียร์ไหวอะไรประมาณนี้นะครับ เออ ฉะนั้นพี่ก็จะให้ไปอยู่ที่ tier B นะครับ ต่อไป Champions อันนี้พี่คิดว่านะ ไม่ได้ส่งผลกับการเล่นเป็นหลักเท่าไหร่ ฉะนั้นพี่ดันให้เป็น tier S เลยครับ แต่ว่าแพ้ Harvest นะ แพ้ Harvest Harvest นี่คืออ่ะ Harvest พี่ให้เยอะกว่า Exterminator ด้วย Harvest พี่ให้เป็น tier S เลย อันนี้ก็คือมันบวกเต็มตัวเลย สามสิบ เหรียญ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนแชมเปี้ยนเนี่ยบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเสกบอสมาพี่ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่าง ถ้านะ ถ้าเล่นกับ Exterminator เพราะว่าแชมเปี้ยนเนี่ยมันจะเสก mini boss มาก็คือเป็นราชินีมดใช่ไหมอ่าราชินีมดเนี่ยมันจะมีความสามารถในการกรีดร้องแล้วก็จะเสกรูมดเพิ่มขึ้นมา ฉะนั้นการที่มันกรีดร้องแล้วใช้คู่กับ Exterminator มันก็คือผลบวกกับผลบวก ฉะนั้นมันไม่มีข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นแชมเปี้ยนนี่คือเป็นการ์ดที่ดีมากๆ บวกเหรียญ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยที่แทบจะไม่มีความแตกต่างเลยนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ ต่อไปตัวของ Strong เมื่อก่อนเนี่ยพี่แนะนำให้เลือกนะครับ พี่แนะนำให้เลือกมากกว่า Dodge อีกนะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยพี่จะให้เป็นต่ำกว่า Dodge นะครับ อันนี้พี่จะให้เป็นต่ำกว่า Dodge เนื่องจากตัวมดขาวเลย มดขาวนี่คือเป็นแบบว่าใจความสำคัญที่แบบว่าเราจะรับมือไม่ไหวเลยอะฉะนั้นพี่จะให้ต่ำกว่า แต่ว่าแต่แต่นะ ถ้าเป็น Strong ห้า อันนี้เลือกได้ หนึ่งถึงสอง อันกำลังดีนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น tier สามเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยง tier สี่นี่ดูตามความเหมาะสม ถ้าใกล้จบแล้วเลือกได้นะครับ ถ้าใกล้จบแล้วเลือกได้ โอเค ก็ต่อไปเป็นการ buff เป็น Slayer Slayer ตัวนี้พี่ให้เป็น สูงกว่า สูงกว่าระยะ แต่ไม่ถึง tier A เนื่องจาก damage ที่เราบวกจาก Exterminator มาแล้ว สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะจริง ๆ แล้วการบวกเปอร์เซ็นต์ damage บอส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริง ๆ มันก็ไม่ได้ดูแตกต่างมาก แค่มันจะเคลียร์ราชามดไวหรือราชินีมดไวเฉยๆ ซึ่งถ้าราชินีมดเนี่ยเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันไม่ได้สร้างความแตกต่างถ้าเราเลือก Exterminator อะไรเงี้ย ฉะนั้นการนี้แทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลย แต่ว่าระหว่างถ้าเป็นระยะกับเป็น Boss Slayer เอา Boss Slayer มาดีกว่านะครับ ขนาดนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ในตัวของการ์ด planning ahead planning ahead พี่ให้เป็นกากบรมเลยครับ ตัวนี้เคยเคยติด tier ที่ดีอยู่นะสำหรับของ dungeon ดาดาดันเนาะ แต่ว่าอย่างที่พี่ อธิบายให้ฟังว่าทำไมเรื่องของระยะที่เยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่า เนื่องตัวนี้เนี่ยมันบวกระยะ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริง แต่มันลบ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะแล้ว damage อะ damage แค่แค่ว่าระยะเนี่ยเราบวก damage บวกอะไรไปเนี่ยโอ้โหดูบวกเยอะมากเลยนะ แต่พอเจอมดขาวก็ตีแทบไม่ตายอยู่แล้ว เอาวันนี้ลบ damage เราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่พอ บวกระยะเพิ่มอีก damage มันก็จะกระจายกระจายไปกับมดขาวหลาย ๆ ตัว ฉะนั้นเป็นอะไรที่ไม่ work มาก ๆ ถ้าเลือก planning ahead ไปพี่ลองแล้วประมาณ สามสี่ รอบอะก็คือไม่ผ่านเลย แล้วก็แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่ลืมลืมนะลืมใส่เข้าไปนะครับลืมใส่เข้าไปก็คือตัวการ์ด speed นั่นเอง โดยการ์ด speed เนี่ยพี่จะให้เป็น tier A นะ tier A ต้นๆนะประมาณนี้นะครับดีกว่า dodge ดีกว่า strong แต่เลือกเยอะไม่ได้เหมือนกัน ตัว speed เนี่ยแทบจะเลือกได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือแบบว่าคือการที่มันเดินไวเพิ่มขึ้น สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ มันไม่ได้เพิ่มความแตกต่างขนาดนั้นจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็น auto auto เพิ่มเหรียญเลย แต่ยังไม่เท่าแบบยังไม่เท่าแชมเปี้ยนหรือยังไม่เท่าฮาเวสซึ่งถ้าจะดีเนี่ย speed สามในหยิบได้เลยนะครับ speed สามในหยิบได้เลย แล้วก็ข้อควรระวังก็คือหยิบ speed มาเยอะเนี่ยอย่าเลือก dodge เยอะ เลือกถ้า speed เอาสักสามใบกั้นใจเอาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์อะ dodge ไม่ควรเกินสองใบ dodge dodge ควรจะได้สักประมาณใบเดียวพอ เดี๋ยวแม่งเจอแบบวิ่งไวแล้วก็หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลแม่งโยกเป็นอิปโปเข้าฐานไปอันนี้ก็ไม่ควรนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้วิธีการเลือกการ์ดยังไงให้ได้เหรียญเยอะๆ แล้วก็ผ่านด่านก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ยังไงใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีนะครับ